สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณท่าเรือราม 1ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิ้งค์สถานีรามคำแหง ก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาเดินเล่นริมคลองแสนแสบ มาชมบรรยากาศล่าสุดเลยของคลองแสนแสบนะครับ ในช่วงบริเวณตั้งแต่ท่าเรือราม 1จนไปถึงท่าเรือเดอะมอลล์ 3 ซอยรามคำแหง 17 ระยะทางประมาณ 1.6 กิโลเมตร ถ้าเราเดินไปทางขวาตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะเดินทางไปกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิ้งค์ได้ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางซ้ายนะครับ พื้นทางเดินบริเวณท่าเรือราม 1นะครับเขาก็ทำดีเลยนะ เป็นพื้นที่มีความสวยงามและก็ดูแข็งแรง สำหรับน้ำในคลองแสนแสบวันนี้นะครับ ผมดูแล้วมีสภาพที่ดีเลยนะ พอเลยมาก็จะเป็นทางเดินแบบคอนกรีตธรรมดา ด้านขวาก็จะมี การวาดตัวหนังสือภาพวาดบ้างนะครับ เรียกว่าสตรีทอาร์ต ริมคลองแสนแสบ จุดที่ผมพาเดินอยู่นะครับ จะมีภาพวาดหรือเรียกกันว่าสตรีทอาร์ตเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีเป็นระยะ จุดนี้เป็นจุดที่ เหมาะจะมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็มาท่องเที่ยว ด้านซ้ายที่เห็นสูงๆนะครับ ก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์ ด้านล่างก็เป็น ทางวิ่งของรถยนต์แล้วก็รถไฟธรรมดาด้วย รถไฟแบบปูนๆ ผมเดินมามองเห็นเหมือนศาลเจ้านะ ก็ตั้งอยู่ ข้างๆสมาคมตระกูลหวาง ลองเดินเข้าไปดูสักหน่อย เดินอยู่ริมคลองก็มองเห็นชัดเป็นมังกร ที่ ชูหัวอยู่สูงเลย ถัดมาหน่อยก็เป็นภาพวาด ภาพวาดตรงนี้นะครับผมมองเป็นเหมือนนกกระยางนะด้านขวาถัดมาก็เหมือนตัวกิเลนนะครับ แล้วเลยไปหน่อยก็จะเป็นกวาง น้ำในคลองแสนแสบเท่าที่ผมดูนะครับก็มีสภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะ ต่างจากเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วซึ่งมีสภาพที่น้ำดำมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีกลิ่นตลอดเวลาเลยนะครับเวลาเดินผ่าน แต่ปัจจุบันก็ดูน้ำสะอาดขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นไปบนสะพานนี้นะครับ สะพานนี้ก็แบ่งสองข้าง ด้านขวาก็จะเป็นทางสำหรับคนเดิน ส่วนด้านซ้ายก็เป็นทางสำหรับรถจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ มองไกลๆนะครับ ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนนะ เป็นโรงเรียนอันวารุนอิสลาม เป็นบรรยากาศคลองแสนแสบนะครับในช่วงเย็นๆ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็น คลองแสนแสบเขตสวนหลวง ด้านที่ผมเดินเนี่ยตอนนี้นะครับ แดด จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าไม่แรงมากนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามของผมเนี่ย จะล่ม เนื่องจากมีบ้านคนนะครับพระอาทิตย์จะอยู่ด้านซ้ายผมมาเดินด้านที่มี แดดนะครับ ด้านขวาเขาเป็นค่ายมวยนะ ผมเห็นมี ซ้อมกันอยู่นะครับด้านใน
นี่ค่ายมวยนะด้านในมีค่ายมวย
เป็นบ้านเก่าริมคลองแสนแสบ เรือที่วิ่งอยู่นะครับเขามาจากวัดศรีบุญเรืองนะจะวิ่งไปท่าเรือประตูน้ำ ก็เป็นภาพวาด บริเวณริมคลองนะครับบางภาพก็ดูสวยเลยนะ บางภาพก็อาจจะเป็นภาพแบบตัวหนังสือ อันนี้เป็นภาพแบบเป็นลิงนะครับมีลิงด้วย ก็เป็นคลองย่อยนะครับฝั่งตรงข้ามผม เป็นคลองย่อยออกจากคลองแสนแสบ ตรงนี้ วาดเป็นนก มีต้นกล้วย คลองแสนแสบนะครับก็เป็นคลองที่ขุดขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3เพื่อเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงเข้าด้วยกัน มีการใช้สำหรับขนส่ง เรือสาธารณะหรือว่าเรือด่วน คลองนี้มีความยาว 72 กิโลเมตรไหลผ่าน 21 เขต และเชื่อมคลองสายย่อยกว่า100 แห่ง คลองแสนแสบจุดเริ่มต้นนะครับต่อมาจากปลายคลองมหานาค ผ่านย่านมหานาคประตูน้ำเขตวัฒนาเขตห้วยขวางเขตสวนหลวงเขตบางกะปิเขตวังทองหลางเขตบึงกลุ่มเขตคันนายาวเขตสะพานสูงเขตมีนบุรีเขตคลองสามวาและเขตหนองจอก ไปออกแม่น้ำบางปะกงที่เขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา คลองแสนแสบที่อยู่ในช่วงเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็อยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานคร และช่วงที่อยู่นอกเขตกรุงเทพมหานครจะอยู่ในความดูแลของกรมชลประทาน ส่วนกรมเจ้าท่าก็ดูแลในเรื่องยานพาหนะนะครับพวกเรือต่างๆที่สัญจรในคลองแสนแสบ ด้านขวา ทางเขตบางกะปินะครับ เข้ามากำจัดวัชพืชดูแลพวกต้นไม้ ด้านหน้าผมนะครับเป็นทางยกระดับนะตรงนี้เป็นทางพิเศษศรีรัตน์นะครับกับถนนพระราม 9ด้านนอกจะรู้สึกร้อนๆนะครับแต่พอผมมาเดินอยู่แถวๆใต้สะพานนะ ก็มีความรู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะครับใต้สะพาน จุดนี้นะครับมีการตกแต่งดอกไม้นะนำดอกไม้ไว้บนกระถางนะครับ วางอยู่ช่วง ริมทางเดิน ยาวเลยนะครับตรงนี้ เรือก็วิ่งมาตลอดนะครับ ตอนนี้โดยมากก็จะเป็นเรือที่ วิ่งไปทางประตูน้ำเพื่อไปรับคนนะครับ จากประตูน้ำ กลับมาทางบางกะปิ วัดศรีบุญเรือง ป้ายตรงนี้เขาจำกัดความเร็วของเรือนะครับไม่ให้วิ่งเกิน28 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมง ป้ายด้านบนนะครับ เขาแจ้งว่าด้านหน้าจะมี เครื่องสูบน้ำมาเจอเป็นบ้านหลังเก่านะครับดูเหมือน เป็นบ้านเช่าเลยนะครับตรงนี้ ด้านขวาที่ผมเดินมาตรงนี้เป็นสวนนะครับเป็นสวนแบบสวนทึบเลยนะ มีต้นกล้วย อะไรผ่านผมแวบๆ ด้านบนผมจะเป็นสะพาน ด่วนพิเศษฉลองรัช มีงานก่อสร้างนะครับรู้สึกน่าจะเป็นดูแล้วน่าจะเป็นคอนโดนะ ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ ไปทางขวานะ ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำ พวกกำแพงบ้านต่างๆนะครับ ถ้าเจ้าของบ้านเขาอนุญาตให้วาดภาพก็วาดได้นะ แต่ว่าถ้าเขาไม่อนุญาตนะครับก็ไปวาดภาพไม่ได้ ก็เป็นต้นไทรนะครับที่สูงใหญ่เลยนะ รากก็ยาวเลยนะครับ ด้านหน้าผมเป็นสะพานของถนน รามคำแหงซอย 9นะครับ เราสามารถจะ ขึ้นไปได้นะ มีทางขึ้นบนสะพานนะครับไปออกซอย รามคำแหง 9 ได้ ทางขึ้นก็มีสองฝั่งเลยนะครับ จุดที่ผมเดินผ่านนะครับก็มีภาพวาดค่อนข้างเยอะนะ มีไปเกือบตลอดเลยนะครับตั้งแต่ช่วงที่เดินมา จากท่าเรือราม 1แล้ว เรือโดยสารในคลองแสนแสบนะครับก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ คลิปนี้ก็พาเดินชมบรรยากาศนะครับอยากให้เห็นภาพวาดสตรีทอาร์ต หรือบางท่านอาจจะเห็นมีมุมบางมุมที่อาจจะชอบนะ มีโอกาสนะครับก็ลองนั่งเรือในคลองแสนแสบมาลงตามท่าเรือ แล้วก็มาถ่ายภาพถ่ายรูปได้ ก็มีภาพ อยู่ริมกำแพง ของคลองแสนแสบนะครับมากมายเลยนะมีหลายสไตล์นะครับเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นภาพวาดก็มี เรือในคลองแสนแสบนะครับ การวิ่งก็ค่อนข้างถี่นะในช่วงเย็นนะครับช่วงเร่งด่วน ก็วิ่งเข้าวิ่งออกตลอดนะครับผมมองดูแล้วก็ไม่นานเลยนะแต่ละลำนะครับวิ่งมารอไม่นานเลย ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณแถว รามคำแหงซอย 17 ซึ่งเป็นทางออก ไปศูนย์การค้าเดอะมอลล์ 3 ได้ นี่นะครับด้านนี้นะครับ ไปศูนย์การค้าเดอะมอลล์ ก็เป็นซอยรามคำแหง 17 ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเดอะมอลล์ 3คลิปนี้ก็พามาดูนะครับล่าสุดก็สภาพเป็นแบบนี้นะคลองแสนแสบปี 2567 พามาเดินดูนะครับช่วงเย็นๆมาเดินริมคลองนะครับบรรยากาศเย็นๆอากาศช่วงนี้ก็ร้อนน่าดูเลยนะ เพื่อจะทำให้หลายท่านนะครับที่รับชม มีความรู้สึกผ่อนคลาย ใจเย็นๆลงบ้าง ในช่วง อากาศร้อนๆในตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข ความทุกข์อย่าได้มากล้ำกลาย สวัสดีครับ